จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดที่มีการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ PGS มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ด้วยวิสัยทัศน์จังหวัดคือ ยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์เมืองแห่งวิถีอีสาน ในพื้นที่ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกแตงโมเป็นพืชหลังนา ชื่อว่ากลุ่มปลูกฮัก ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกที่ได้รับการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน พื้นที่จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ไร่
การพัฒนาการเกษตรอินทรีย์ นะครับโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ย ได้ให้ความ สนับสนุนและก็ ขับเคลื่อน มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับโดยรัฐบาลเองได้กำหนดเป็น วาระแห่งชาติโดยเป็นการสร้างโอกาสให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งผลิต อาหารปลอดภัยกรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินยโสธรเองเนี่ย ได้ทำการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์โดยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัด โดยคำกล่าวที่ว่าเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรโดยมีเจ้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินยโสธรเป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มเกษตรกรเราจะให้คำปรึกษา กับกลุ่มเกษตรกร ที่ จัดตั้งกลุ่มเพื่อขับเคลื่อนเป็นเกษตรอินทรีย์พี่เลี้ยงนะครับก็จะเข้าไปดูตั้งแต่ทุกขบวนการของกลุ่มนะครับทุกขบวนการของกลุ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
ปัญหาครั้งแรกในการที่ของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยโสธรคือปัญหาเรื่องดินขาดความอุดมสมบูรณ์ของดิน เกษตรกรไม่เข้าใจเรื่องเรื่องระบบของตรงนี้ และการปรับปรุงดูแลให้ยังไงให้สมบูรณ์ ความเข้าใจในการปรับปรุงที่แท้จริง ความเข้าใจที่จะเอาอะไรมาเติมเต็มในพืชที่เขาปลูกในเวลานั้นค่ะ เกษตรกรที่บางส่วนที่ก็สามารถทำได้ก็คือพืชหลังนาค่ะในนามของมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดูแลเรื่องดินอันดับแรกก่อน ความต้องการของปรับปรุงเรื่องดินให้เหมาะสมกับพืชที่เขาปลูก ให้คำแนะนำช่วยเหลือนำปัจจัยให้องค์ความรู้ แล้วก็แนวทางการผลิตที่คุ้มทุน แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตให้คุ้มทุน แล้วก็แบบยั่งยืนนะคะแล้วเราก็จะเลี้ยงกันให้โต แล้วก็ขยายผลเครือข่ายให้มากขึ้น แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันสร้างความเป็นแบบมีความเป็นพอเพียง แล้วก็แจกจ่ายแล้วก็เหลือไว้ขายแล้วก็ส่งออกค่ะ
มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน ถือว่าเป็นบุคคลที่ร่วมขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ PGS ในจังหวัดยโสธรเป็นอย่างมาก เพราะเป็นพี่เลี้ยงดูแลเกษตรกร ตั้งแต่เรื่องดูแลดิน และสอนทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพพดสองและพดเจ็ด สารไล่แมลงศัตรูพืช สอนให้นำไปรดกับผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือข้าวอินทรีย์ ส่งผลให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น ดินดีขึ้น แบบไม่พึ่งสารเคมีเลย และการปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้ปอเทือง และถั่วพร้าก่อนไถกลบ ทั้งนี้มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ยังได้รับรางวัลระดับประเทศ คือรางวัลเลิศรัฐ และรางวัลมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ดีเด่นอีกด้วย
แตงโม เป็นเป็นผลไม้ที่มีการสะสมของสารพิษตกค้างจำนวนมาก เราจึงเอาข้อเด่นตรงนี้คือทำยังไงให้คนที่บริโภคแตงโมไม่ได้รับสารพิษจากการทำแตงโมด้วยกระบวนการเคมี จึงใช้กระบวนการอินทรีย์เข้ามา เราดูแลเรื่องของเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ ปลูกก็คือเมล็ดพันธุ์ที่นำมาปลูกต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่คลุกสารเคมี ก็จะมีการดูแลตลอดห่วงห่วงโซ่ของการผลิตคือ จะต้องทำด้วยกระบวนการอินทรีย์ทั้งหมด แล้วก็แตงโมที่ผู้บริโภคได้บริโภคจากทางกลุ่ม จะเป็นแตงโมที่ปลอดภัยจากสารเคมีจริงๆ และสิ่งสำคัญคือแตงโมในทุกรอบการผลิตของเรา ในแต่ละปีเราจะมีการส่งตรวจที่เซ็นทรัลแลบเพื่อหาสารตกค้างว่ามีสารตกค้างจริงๆหรือเปล่า นอกจากแตงโมนะครับทางกลุ่มเราจะมีการปลูกข้าวซึ่งเป็นพืชหลักของเราอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีข้าวอินทรีย์นะครับ มีแตงโมอินทรีย์ มีถั่วเหลืองอินทรีย์ มีพริกอินทรีย์ มีมันเทศอินทรีย์ แล้วก็ตัวเมลอนอินทรีย์ครับ
ในร้านปลูกฮักของเราเนี่ยสินค้าที่เป็นหลักเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสินค้าออร์แกนิกนะเกษตรอินทรีย์จากกลุ่มของเราเครือข่ายทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม PGS นะฮะแล้วก็กลุ่มหลายๆกลุ่มซึ่งเรามีมาตรฐานมาตรฐานที่เชื่อถือได้จริงๆเป็นมาตรฐานสากลหรือเป็น Organic Thailand อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะนำมาขายที่ร้านเราแล้วก็เป็นร้าน ที่เรารับซื้อผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มอินทรีย์จริงๆตอนนี้เรานำเครือข่ายข้าวแทบทุกแทบทุกชุมทุกกลุ่มของยโสธรกลุ่มนาโซกลุ่มโนนยางนะฮะกลุ่มกุดชุมนะฮะกลุ่มไซมูลหลายกลุ่มนะฮะนำมาขายก็ได้กลุ่มลูกค้าหลักคือลูกค้าย่านสุขาภิบาลห้าสายไหมอเงินเราเปิดอยู่ใกล้ฟิตเนสนะครับ ไอ พี ฟิตเนสซึ่งเป็นลูกค้าที่รักสุขภาพซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ก็บอกกับเราตลอดว่า รอมานานแล้วร้านที่เป็นออร์แกนิกแท้ๆนะครับ